ในที่สุดเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงนะคะ อย่างคุณแอนทองประสม เธอก็พร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าสาวค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะควงคู่มาเลยกับว่าที่เจ้าบ่าว อย่างคุณเอทินพันธ์นั่นเองค่ะ ทั้งคู่นะคะได้ลงทุนทำธุรกิจร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าวงการบันเทิงวงการทีวี อยู่เบื้องหลังวงการทีวีรายการต่างๆนะคะ รวมถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองค่ะ ก็เปิดอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแห่งใหม่ขึ้นมานะคะ อยู่แถวซอยพัฒนาการนี่แหละใกล้ๆบางนาของเรานี่เองคุณผู้ชม เป็นอพาร์ตเมนต์ 8 ชั้นนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์การค้าที่ครบวงจรอยู่ 3 ชั้นล่างด้วยค่ะ แน่นอนนอกจากจะได้ฤกษ์ดีเปิดอพาร์ตเมนต์อย่างเป็นทางการ ยังได้ฤกษ์ดีบอกข่าวดีด้วยค่ะว่ามีฤกษ์แล้วนะจ๊ะ plan กันไว้ว่าปีหน้าค่ะ ไม่เกินปีหน้าแน่ๆ จะเข้าประตูวิวาห์แล้วค่ะ งานนี้นะคะก็มีคนมาร่วมแสดงความดีใจกับงานเปิดนี้นะคะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยน้องรัก
อืม
สาวคิมเบอรี่หนุ่มหมากปริน คุณท็อปดารณีนุชนะคะ หนุ่มปีเตอร์คอปก็มานะแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์รีบไปงานต่อนั่นเองค่ะ
อืม โอ้ยงานเขาเยอะ
ถูกต้องคิวแน่นคิวแน่นเดี๋ยวไปถ่ายรายการต่างจังหวัดอีกนะคะตอนนี้ไปดูซิว่าว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขามีความพร้อมหรือว่าความเขินแค่ไหนเมื่อต้องตอบคำถามถึงงานแต่งค่ะ
อืม
เราก็ไม่ใช่อายุวัยรุ่นแล้วอะเนาะเรา
โอ้ยเน้นเหลือเกินเขารู้แล้ว
อ๋อ <laughs> หรือ
ไม่ต้อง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 
ต้องขอแบบแต่งงานไม่ต้องเนาะ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องตอบนะ ที่จริงเนี่ยคือปีนี้ผมคงต้องจัดงานแล้วตอนคุยกับคุณแอนนี่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าตอนเราคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วหลังจากปีที่แล้วเรื่องอะไร เพียงชายเนาะเพียงชายแล้ว พองานช่วงปีนี้เราก็เห็นว่าทีวีก็ปรับเปลี่ยนกันเยอะทำให้งานหลายอย่างเนี่ยเราก็เลทออกไปก็พอทำงานจริงๆแล้วปีนี้เรายังไม่ได้พักกันเลยอ่ะใช่ไหมครับพอไปต่างประเทศทุกคนบอกว่ามีเวลาไปต่างประเทศจริงๆไปดู location ทั้งหมดเลย ผมก็ต้องไปด้วยนะครับก็เลยบอกว่าถ้าจะถามตรงๆเนี่ย ผมว่าคงไม่เกินปลายปีก็อีกต้นปีหนึ่งหมายถึงว่าต้น น่าจะเป็นปลายปีหน้าไม่ก็อีกต้นปีนะครับเพราะพอดีน้องผมก็แย่งไปเลยอ่ะปลายปีนี้ <laughs> ก็ต้องก็เลยเพราะว่าอีกสองเดือนน้องผมจะแต่ง
หัวใจเต้นเล็กน้อย ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็แอนก็ได้อะเพราะว่าแอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรอยู่แล้ว หมายถึงว่าก็มันก็มาถึงตรงนี้แล้ว หมายถึงว่าชีวิตมันก็แบบมันไปต่อได้สบายมากไม่ต้องปรับตัวอะไร จริง ๆ ก็อยากถ้าแต่งงานมันก็ต้องมีเนาะแอนเห็นมิกเบนเขามีลูกอย่างเงี้ยเนาะน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นทุกคนมีลูกกันทุกวันถามคุณเอแอนดูแต่ไอจีเด็กอะ
ใช่ใช่แอน
เป็นโรคจิต
คุณแอนเป็นคนชอบดูเด็กดู เวลาใครมีน้องก็จะเอาคลิปมาให้ผมดูนะครับแต่จริงๆก็คุยกับคุณแอนกันไว้ว่าก็ถึงชวน retire เลยไง
เออ
แต่งแล้วมีแน่นอนนะคะแต่ว่าพอดีปลายปีนี้เนี่ยน้องชายของคุณเอเขาแย่งไปแล้วได้ฤกษ์ไปแล้วก็จะมาจัดงานใหญ่2งานก็เดี๋ยวครอบครัวจะยุ่งยากนะคะก็เลยจัดงานเดียวแล้วเดี๋ยวปีหน้านะคะปลายปีหน้าหรือต้นปีหน้าก็จะอาจจะมีข่าวดีได้นะคะโอ้โหพี่เอรอนานจังเลยอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ 14 ปีนะคะคุณผู้ชมคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมา 14 ปีนั่นเองค่ะส่วนรายละเอียดสินสอดทองมั่นแหมเจ้าหญิงแห่งวงการแต่งทั้งทีหลายคนก็คงอยากรู้นะคะรวมถึงอพาร์ตเมนต์เนี่ยสรุปแล้วเป็นการร่วมหุ้นกันหรือว่าคุณเอเนี่ยตั้งใจให้เป็นสินสอดคุณแอนไปเลยค่ะงานนี้ทั้งคู่บอกว่าโอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเลยไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะคะรายละเอียดแต่ที่แน่ๆความรักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทั้งคู่มีให้แก่กันค่ะ
ยังค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะบอกหมดเดี๋ยวก็ไม่มาถามแอนกันอีกไม่เป็นไรแอนต้องเก็บไว้ก่อนเองเราต้องเก็บแล้วเรารู้เทคนิคของพี่ๆเขา
อ๋อ งั้นเข้าใจแล้วเนาะ
เราต้องพูดน้อยๆ
เวลาผมจะพูดเขาไม่ค่อยให้ผมพูดนะ <laughs> ก็เขาอาจจะดูแลรายได้ไปแล้วเนาะ <laughs> อ๋อ คุณแอนนี่เขาง่ายมากเลยอ่ะเขาแบ่งหน้าที่เขาดูรายได้ผมดูรายจ่าย
โครงการแอนเพลสก็จะมีส่วนของอพาร์ตเมนต์กับ shop นะคะที่เปิดให้คนมาเช่าเพื่อเปิดร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีร้านค้าอยู่ประมาณ22ร้านนะคะแล้วก็ส่วนอพาร์ตเมนต์ก็จะมีประมาณ57ห้องอันนี้คือเฟสแรกที่เราทดลองเปิดด้วยแล้วก็เราเปิดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าเผื่อเฟสต่อไปเวลาที่ลูกค้ามาอยู่มาเช่าเนี่ยก็จะได้มีที่กินที่อยู่ที่อาศัยที่ครบวงจร
เริ่มต้นจากเป็นที่ของที่บ้านผมนะครับแล้วก็ทางคุณแม่ บอกว่าที่ในกรุงเทพหายากเราก็เลยมาหาว่าจะมาทำอะไรแล้วพอดีมันอยู่ใกล้กับโรงเรียนปานยาอยู่แล้วแล้วก็เผื่อเป็นที่รองรับทั้งผู้ปกครองแล้วก็พื้นที่แถวนี้อ๋อตรงนี้คงเป็นทีมงานของผมนะครับผมส่วนของคุณแอนเนี่ยคุณแอนเขาก็เก่งการตลาดอยู่แล้วเนาะดูแลให้
นะคะก็น่ารักน่าเอ็นดูนะช่วยกันส่งเสริมทำมาหากินนะคะแล้วก็พี่แอนเนี่ยก็เด็ดขาดมากเลยเพราะว่าไม่ต้องแบ่งงานกันให้ยุ่งยากรายได้แอนดูรายจ่ายพี่เอก็ดูไปแล้วกันอย่างนี้ครอบครัวก็มีความสุข
อืม ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ ถูกต้องชอบมากเลยนะ
เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า14 ปีเนี่ยมันเกินทุกอย่างไปแล้วอ่ะเขาอยู่กันจนแบบโอ้โหช่วยเหลือซึ่งกันและการผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะอย่างที่บอกว่าไปเที่ยวเมืองนอกดู
ค่ะ อืม
location ก็คือตามไปเที่ยวกับคุณแอนเพราะว่าแฟนทำงานก็เลยต้องไปกับแฟนไม่งั้นไม่มีเวลาเที่ยวโอ้โหก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทรหดมากแล้วก็แต่เขายังน่ารักนะแล้วก็ทั้งคู่ยังดูไม่แก่ด้วย
คุณแอนใช่ไง เออใช่ ใช่แต่ plan ออกมานะคะเห็นบอกว่างานแต่งพี่แอนขอเน้นเรียบง่ายประหยัดงบแต่เอาหรูๆแล้วกันเพราะว่า แขกแล้วก็พี่น้องในวงการก็เยอะไงแต่ก็อยากแบบว่าจัดแบบให้ง่ายๆหน่อย
คือเขาจะหรูแต่ว่าเรียบอ๋อโอเค
ดูเรียบเรียบหรู ประหยัดงบ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ